ก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของโจเซฟที่เป็นฆาตกรเพื่อหาหลักฐานต่อ ซึ่งพอทั้งสองมาถึง ทั้งสองก็ได้เจอกับลีน่าที่เป็นภรรยาของฆาตกรคนนั้น ทั้งสองถามเรื่องโจเซฟกับเธอ ซึ่งในตอนแรกลีน่าก็ทำท่าเหมือนไม่อยากจะบอก แต่พอเธอได้เห็นกล้องถ่ายภาพของสามีของเธอ เธอก็ใจอ่อนและตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่าง ภาพตัดกลับมาที่เดวิน อยู่ๆไฟในโรงพักก็เริ่มดับ และไม่นานเจ้าผีตัวนั้นก็โผล่มา เดวินที่พยายามแอบอยู่ในห้องขัง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอด ตัดกลับมาที่เบิร์และคอนเนอร์ ลีน่าได้เล่าให้เขาฟังว่า เธอและสามีมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง โดยเธอมีชื่อว่ารีเบคก้า เธอเป็นคนหัวช้าและมีโลกส่วนตัวสูง วันหนึ่งลีน่าและสามีตัดสินใจซื้อกล้องถ่ายภาพให้กับลูก เพื่อเป็นของขวัญ หลังจากที่รีเบคก้าได้กล้องตัวนั้นมา เธอก็เริ่มติดกล้องตัวนั้น ไม่ว่าจะไปที่ไหน รีเบคก้าก็มักจะพกไปด้วย จนเพื่อนที่โรงเรียน